ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบน้ำมันเครื่องกันนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณออฟนะฮะ
ครับผม
ตัวแทนประเทศไทย <laughs> มาเป็นชุดกองทัพเลยทีเดียวนะฮะ
อ่า
วันนี้เราจะมาให้พี่เขาทดสอบตัวนี้น้ำมันเครื่อง S-Oil seven นะครับตัวนี้เป็น ตัว number seven เป็นกึ่งสังเคราะห์นะฮะ ปกติแล้วพี่ออฟใช้น้ำมันตัวไหนมาบ้าง
ครับก็ใช้ของศูนย์ครับเอาเข้าศูนย์อย่างเดียวใช่
น้ำมันศูนย์เลย ต้องแจ้งก่อนนะฮะรถที่เราจะทดสอบวันนี้จะเป็น Yamaha WR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับใช้น้ำมันศูนย์ตลอดเลย
ศูนย์ตลอดครับ
ศูนย์ตลอดแล้วถ้าเป็นคันอื่นที่ไม่ใช่คันนี้เคยใช้น้ำมันตัวไหนมาบ้าง
ก็จะเป็นโมตุน
โมตุนอีกแล้ว
ครับ
จำรุ่นได้ไหมว่าใช้รุ่นไหนมา
จำไม่ได้เลยครับ
จำไม่ได้ด้วยอ่ะแล้วตัวนี้เคยใช้ไหม
แล้วก็ถ้าเคยใช้ของ Honda ตัวนี้ยังไม่เคยใช้เลยครับ
เคยใช้ของ Honda แต่ตัวนี้ก็ไม่เคย
ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะให้ลองกันจะให้ลองสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ได้
ไปวิ่งดูก่อนวิ่งไปกลับทำงานแล้วปกติวิ่งวันวันหนึ่งเนี่ยวิ่งเยอะมาไปทำงานเนี่ย
ปกติสามวันละไปสามสิบเอ็ดโลกลับสามสิบเอ็ดโลที่ลาดพร้าวครับ
ประมาณหกสิบนิดๆอืม
ใช่หกสิบโลนิดๆใช้เวลาไปก็ชั่วโมงแล้วก็กลับก็ชั่วโมงหนึ่ง
อืมนะเดี๋ยวจะลองให้คุณออฟเขา ลองดู
ครับ
นะกับน้ำมัน S-Oil seven นะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เรามาคุยกันต่อครับก่อนจะไปลองน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะเราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกมาก่อนนะครับผม
ได้ครับ
และนี่คือสภาพน้ำมันเครื่องเดิมนะฮะเจ้าของแจ้งว่าเป็นน้ำมันศูนย์นะฮะ ตัวบล็อก ดับเบิลยู อาร์ นะฮะหรือ อาร์ สิบห้า เวลาถ่ายออกมามันจะมีกองตะแกรงออกมาด้วยก็ทำความสะอาดไปในทีเดียวเลยแล้วกันนะครับไหนเอาแกะมาแล้วเนาะ อันนี้กลัวออกไม่หมดนะฮะก็เอียงรถช่วยกันไปนะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทน้ำมันใหม่กันและให้เจ้าของรถไปลองนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรและน้ำมันเครื่องในวันนี้นะครับเป็น S-Oil seven นะฮะตัวนี้เป็น number seven นะครับเป็นกึ่งสังเคราะห์ขวัญใจไรเดอร์นะฮะเบอร์เป็น สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม เอ พี ไอ เป็น เอส เอ็น Plus นะฮะอ่ะพี่ลุยเลย ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับใช้น้ำมันเครื่องถ้าไม่เปลี่ยนกรองนะแปดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ขวดหนึ่งลิตรนะฮะเราก็ตวงๆเอานะฮะให้เพียงพอกับเครื่องยนต์ต้องการนะครับผม ตอนเทก็ไม่ต้องรีบร้อนนะค่อยๆเทกันไปนะครับผมน้ำมันเป็นสีเหลืองทองนะฮะกับ S-Oil ตัวนี้นะครับผมจุดเด่นก็คือ flash point ก็สูงนะฮะสองร้อยหกสิบกว่านะครับเพราะฉะนั้นอัตราการระเหยจะต่ำมากนะฮะเมื่อได้ปริมาณที่ต้องการนะก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวปิดฝาช่องเติมน้ำมันเข้าไปอีกหนึ่งสัปดาห์เราค่อยมาคุยกันนะฮะว่าคันนี้ใช้เป็นอย่างไรบ้างสองสัปดาห์ผ่านไป
ครับ
ตอนแรกเราคุยว่าจะเว้นไว้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ติดภารกิจ
ใช่
วันนี้ก็กลับมาคุยกันเรื่องน้ำมันเครื่องอ่ะ S-Oil seven number seven นะฮะตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์กับ ดับเบิลยู อาร์ เป็นไงบ้างอัตราเร่งเป็นไงคันนี้
อัตราเร่งรอบต้นๆเลย
อ่า
อ่าถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมาก
รอบต้นก็ดีแล้ว
ใช่ดี
แล้วรอบกลางรอบปลายเป็นไงบ้าง
ปลายเนี่ยได้มาอีกห้า จากร้อยสามสิบจะเป็นร้อยสามสิบห้า
อือฮึ อ๋อคือเคยทำ top speed ได้ร้อยสามสิบ
อ่า ใช่
แล้วไหลได้อีกอีกห้า
ไหลได้อีกได้อีกห้าเลย
อ๋อ
ใช่มามาดีมาดี
อาจจะเป็นเพราะเบอร์มันเหนื่อยขึ้นนิดนึงนะมั้ง
ครับ
นะฮะเพราะของเดิมเขาจะเป็นเบอร์สี่สิบนะฮะที่ใช้กันมาตอนนี้ก็เป็นเบอร์สิบห้า
ใช่
ดับเบิลยู ห้าสิบไปแล้วในสถานเครื่องยนต์เป็นไงบ้างเครื่องยนต์สั่นขึ้นไหมหรือว่านิ่งขึ้นหรือยังไง
ใช่ ปกติในรอบสูงที่สุด
อือฮึ
สูงที่สุดก็คือ ชนเพดานบิดสุดเลยเนี่ย
อ่าหมดปลอก
อ่า หมดปลอกเลยร้อยสามสิบปกติจะมีการสะท้านอ่าสังเกตได้จากจากกล้องกล้องรถยนต์ก็จะสั่นจะจะบันทึกไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเห็นอ่าทุกวันนี้ก็คือ
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
ได้ตัวนี้ไปก็ลดลง
การสถานลดลง
ใช่การสะท้านลดลง
อืมฮะแล้วการเข้าเกียร์เป็นไง
เข้าเกียร์ง่ายมาก
เกียร์นิ่มขึ้นไหม
นิ่มมาก
นิ่มขึ้นด้วย
ใช่
นี่ขนาดไม่ใช่ตัวท็อปนะเนี่ย
จากที่ใช้ของศูนย์มานะ
อือฮึ
จากที่เคยรับรถมา
อืม
อ่าบอกได้เลยว่าไม่มีไม่เคยแบบแรงรถแรงขนาดนี้มาก่อนอ่าจริง
น้ำมันไม่ทำให้รถแรงแต่ทำให้มันขี่สนุกขึ้นอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ๆใช่ ครับคือเข้าเกียร์ง่ายแล้วก็
อือฮึ
ต้นมาปลายดี
อือฮึ
ใช่
อืม
แล้วในรอบที่ เราติดซอกแซกซอกแซกแล้วเราลืมถอนเกียร์
อือฮึ อ่าฮะ
อ่าสักเกียร์สามเกียร์สี่อย่างเงี้ยแล้วเราออกตัว
อ่าฮะ
อ่ามันก็ไปได้เรื่อยๆของมัน
อ๋อคลัตช์ยังจับดีอยู่
ใช่
ในเกียร์สูงแต่รอบต่ำ
อืมใช่
อืม
มันมันสามารถไหลได้แบบแบบแบบไม่เคยเป็น
อืมฮึ
อ่าใช่
ถือว่าโดยรวมก็โอเค
เรื่องคือดีครับดีประทับใจครับ
ฮะ ลองทายดูกันเพราะว่าไม่เคยใช้ใช่ไหมกระป๋องเนี้ยคิดว่าราคาเท่าไหร่
ก็คิดว่าน่าจะสัก สองร้อยห้าสิบ
กระป๋องนี้ไม่ถึงสองร้อยนะ
อืม
จำหน่ายอยู่ในออนไลน์ก็ถ้าแล้วแต่คูปองที่คุณจะได้แล้วกันมันจะตกประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าหรือร้อยแปดสิบเก้าอยู่ประมาณช่วงนี้
อืม
ประมาณร้อยปลายๆ
อ่าฮะ
แต่มันจะเป็นกึ่งสังเคราะห์ อ่าอะไรแบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็ถ้าให้ซื้อใช้เองเป็นไงโอเคไหมกับตัวนี้
ได้สักพันโลก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเร็วเหลือเกิน
<laughs>
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะให้ลองตัวท็อปดูแล้วกันตัวเบอร์เก้าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ได้ครับ ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับน้ำมันเครื่อง S-Oil นะฮะตัว number seven กึ่งสังเคราะห์ถ้าอยากลองบ้างนะครับก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเช่นเดิมครับย้ำทุกครั้งนะครับผมน้ำมันเครื่องอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับคุณต้องลองด้วยตัวของคุณเองครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ